สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทุกคนเห็นของเยอะๆแบบนี้ ทุกคนคิดว่าลีนจะมาทำอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำอาหารกันค่ะ และเมนูของเราวันนี้นะคะ ก็คือสเต็กแซลมอนแล้วก็ลาบมะเขือเทศนั่นเองค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ แซลมอนนะคะลีนได้ sear ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวต่อมาเราจะมาทำเป็นลาบมะเขือเทศกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเทมะเขือเทศลงไปในจานผสมกันเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงต่างๆค่ะ ลีนใส่เป็นพริกนะคะ ผงนัวนิดนึงค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ นิดเดียวพอนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็ต้องเป็นข้าวคั่วค่ะ ใส่ลงไปเลย คลุกเลยนะคะ หอมมะนาวมากเลยค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ผักค่ะ ลินใส่เป็นต้นหอมนะคะ ผักชีค่ะ แล้วก็หอมแดงค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ แซลมอนของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันเลยค่ะ ใส่แซลมอนลงไปเลยค่ะ ตามด้วยลาบมะเขือเทศของเรานะคะ หอมมากเลยค่ะทุกคน น่ากินมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับสเต็กแซลมอนแล้วก็ลาบมะเขือเทศของเรา เป็นยังไงบ้างคะ น่ารับประทานแถมยังทำง่ายอีกด้วยใช่ไหมคะ ในการประกวดครั้งนี้ลีนอยากจะฝากให้ทุกคนร่วมเชียร์แล้วก็ร่วมโหวตให้กับลีน X ห้า จากคณะบริหารธุรกิจด้วยนะคะ ลีนขอตัวไปชิมสเต็กแซลมอนก่อนนะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย อืม